จ้ะทุกคน มากินข้าวนำหมออันนวดเด้อค่ะ ทุกคน กินกับน้องมินเด้อค่ะมื้อนี้ คุณหมอมินคนงามค่ะ
ต้องหันมา สิกินคำโปม
อันน้องบอกอยากอายบ่กล้ากินคำใหญ่ค่ะ มากินนำกันเด้อ
อืม
แซ่บๆเด้อ เส้นข้าวปุ้นเหนียวเหนียว นี่ล่ะ แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง
ลูกค้าเขาแล้วจ้า
โอ้ยอย่าพึ่งเด้อ <laughs> ยามอันกับข้าวลงอันนี้ยามใด ใจเย็นๆเด้อลูกค้า ให้แม่หมอกินข้าวก่อน
ให้แม่
ไปซื้อร้านใดล่ะ
ร้านประจำมันละ
อืม
ร้านหลังสถานีรถไฟ
อืม ตำบักแตงของมักพี่ดาเด้นี่ เส้นข้าวปุ้น เส้นน้อยๆ มาเด้อพี่ดาเอ้ย มากินนำกันเด้อ
ซื้อให้ ซื้อให้
ให้ตังไปหน่อยโพดบ่
ซื้อให้สตางค์มื้อนั้นน้องบักอย่างใหญ่เลย35 บาท
บ่
ที่มินซื้อมาให้มื้อนั้น
อืม
อันนี้45
อืม
น้อยกว่า
น้อยกว่ามื้อนั้นแม่นบ่
อืมคนละเจ้า เป็นเข้มๆมัน ว่าจะเอาโค้งมันนะ
อืม
มันโค้งใหญ่ดีโค้งละ35 บาท มันก็มีแต่แป้งเจ้านี่
บ่
อืมมันบ่คือเจ้าประจำอ่ะ อันนี้เจ้าหน้าโลตัสเลย
อันนี้เนาะ
อืม
เจ้ายำแลงแซ่บเนาะ
อืม ตลาดน้ำแม่งของแซ่บ
มื้อนี้กินข้าวสองคน
ว่าอะไรอยากกินแกงมะอึ
สองเอื้อยบ่อยู่
ไปเบิ่งบักอื้อตลาดยามมื้อแลง บ่ไปแกงกันมื้อแลง
เมื่อวานก็
คือสิแซ่บ แกงใส่กะทิ
ซื้อตำบักอื้อมากิน ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ ต้องฟ้าวกิน เดี๋ยวลูกค้าเข้า